สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาบอกวิธีการทำให้ Aux Channel ช่องเดียวใช้งานได้หลายอย่างนะครับ อย่างที่เห็นนี่ในหน้าโหมด ในหน้าโหมดของผมเนี่ย ผมใช้ Aux Channel สอง Aux สอง เนี่ย ทั้งเป็น Angle Mode Aux สอง เป็น Horizon Mode Aux สอง เป็น Beeper Aux สอง เป็น Flip Over After Crash หรือว่าโหมดเต่านะครับ ใช้ Aux สอง หมดเลยทั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ต่างๆเนี่ย ซึ่ง Aux สอง เนี่ยใช้หลายสวิตช์ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่สวิตช์เดียว Aux สอง นี่อย่าง Beeper Beeper จะเป็นสวิตช์ เอส เอฟ นะครับ แล้วก็ Flip Over After Crash เป็นสวิตช์ เอส เอ แล้วก็พวกโหมด Angle Acro Horizon จะเป็นสวิตช์ เอส บี นะครับ ใช้ สาม สวิตช์กับ Aux สอง อย่างนี้ สวิตช์ เอส เอฟ Beeper Aux สอง แล้วก็สวิตช์ Flip Over After Crash โหมดเต่าก็เป็น เอส เอ ก็เป็น Aux สอง เหมือนกันนะ Aux สอง เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายสวิตช์ เอส บี เป็นโหมด Angle กับ Acro เอ้ย Angle กับ Horizon นะครับ แล้วก็นี่ Angle แล้วก็นี่ Acro ใช้ สาม สวิตช์ใช้โหมดตั้ง สาม สี่ อย่างอยู่ใน Aux สอง อย่างเดียวกันทำได้อย่างไร
วิธีการทำให้ Aux Channel หนึ่ง ช่องเนี่ยทำงานได้หลายโหมดนะครับ โหมดที่ว่านี่ก็คือโหมดใน betaflight นะ betaflight แล้วก็ในโหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างเป็น สาม สี่ สาม อันนี้ละกันที่อยู่ติดกัน เป็น Head Free เป็น Fail Safe เป็น Anti Gravity ทุกอย่างเนี่ยผมจะใส่เป็น Aux Channel สาม ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่เป็น Aux Channel สาม ก็มาเริ่มกันเลยใน betaflight ก็กด Add Range ในโหมดที่ต้องการนะครับ แล้วก็ใส่ Aux Channel ที่ต้องการไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็อย่าเพิ่งทำอะไรกับมัน ผมใส่เป็นเอ่อเล็กๆ เป็นแถบบาร์เล็กๆ ไว้ก่อนเลยกัน เพราะเลยยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร อันนี้เช่นเดียวกัน fail safe add เป็น Aux Channel สาม สมมุติว่าเป็นแถวนี้แล้วกันนะครับ ใส่ไป ใส่ประมาณนี้ไปก่อน ใส่คร่าวๆไปก่อน แล้วก็ anti anti gravity add range เข้าไป ใส่เป็น aux สามเข้าไป แล้วก็เอาเป็นต่อจากเอ่อเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับนะส่วนไอ้จุด dot จุดสีส้มตรงนี้ก็คือตำแหน่งสวิตช์นะครับ ทีนี้มาดูที่การตั้งค่าของ Taranis กันก่อน เอ่อ ก็เลือกโมเดลที่ต้องการ แล้วก็กดเมนู แล้วก็กด Page ไปยังหน้า Mix นะครับ หน้า Mix ตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้เราเซตเป็น Channel สาม นะครับ ซึ่งเป็น Channel ที่ยังว่าง เอ่อ เป็น เป็น aux Channel สาม นะครับ เป็น Auxiliary สาม Channel หนึ่ง เป็นเอ่อสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ Channel หนึ่ง เป็น Roll Channel สอง เป็น Pitch สำหรับ วิดีโอไอวิทยุของผมนะครับ Channel สาม เป็น Throttle แล้วก็ Channel สี่ ของผมเป็น Yaw สี่ Channel แรกเนี่ยมันถูกใช้ไปแล้วนะครับไม่เอ่อเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ทีนี้ Channel ที่ ห้า Channel ที่ ห้า จะนับเป็น Auxiliary Channel หนึ่ง Channel ที่ หก นับเป็น Auxiliary Channel ที่ สอง ซึ่งผมใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Channel ที่ เจ็ด จะเป็น Auxiliary Channel ที่ สาม วิธีการเซตก็คือเอ่อกดไปที่ หนึ่ง เลือก Mix Name Mix Name ตรงนี้เนี่ย ผมจะกดเป็นเอ่อ aux สาม aux สาม เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ จำง่ายเข้าใจง่าย aux สาม แล้วก็ source ตรงนี้ไอ้ mix name ที่คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ ให้คุณจำได้ว่าคุณทำอะไรไว้ ส่วน source เนี่ยให้เลือกเป็นเอ่อ max ถ้าเกิดถ้าเกิดกดทีเดียวมันจะแวบๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกดค้างเนี่ยมันจะขึ้น กด enter ค้างเนี่ยมันจะขึ้นรูปขึ้นมาให้ดูให้ดูเลยนะครับ ก็เลือก max ไป weight ตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมาเป็น Channel เจ็ด เป็น aux สาม Max แล้วก็ aux สาม นะก็อันนี้คือที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ที่ผมทำไว้เนี่ย aux Channel สอง เนี่ย Switch เอส บี เป็น Acro เป็น Angle เป็น Horizon Mode นะครับ Switch เอส บี เป็น Switch สามเอ่อตำแหน่งเป็น Switch สาม ตำแหน่งสับได้ สาม สาม จังหวะ แล้วก็อันนี้เป็น Beeper นะครับ อันนี้เป็นอ่า flip over after crash ทั้งหมดเป็น aux สอง หมดเลย ทีนี้เราจะมาทำ aux สาม เป็นตัวอย่างต่อนะครับ ทีนี้จากตรงนี้ก็เลือก insert after insert after ปุ๊บเอ่อเลือกเป็นอะไรเนี่ย โหมดที่เราทำมี head free มี fail safe มี anti gravity เลือกเป็น head free เอา head เฉยๆแล้วกันนะครับ ไม่ขี้เกียจพิมพ์ยาว ตรงนี้เลือกเป็น max เช่นกัน weight ยังไม่ต้องทำอะไร วางไว้ก่อน เว้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลัง Switch เลือก Switch ที่ยังว่างอยู่ของผมก็จะเป็น Switch เอ่อ G ใช่ไหมไอ้เป็น Switch E Switch E กับ Switch G Switch E อันนี้นะครับ กับ Switch E G อันนี้ที่ยังว่างอยู่ของผมก็จะใช้สอง Switch นี้ในการทำสามโหมดนี้ใน Aux Channel สาม ก็เป็น Switch E แล้วกัน Switch E เป็นอ่ะดันมาสุด เลือกตำแหน่งที่ต้องการเสร็จแล้วก็กด Enter เลื่อนลงมา ตรง Multiplex เนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็น Replace นะครับ เปลี่ยนเป็น Replace จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าเอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยก็คือทำตามนี้ไปนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าสาเหตุที่ต้องเป็น replace เนี่ยมันหมายความว่ายังไงเอ่อจากนั้นไปที่ตรงนี้หน้าตาของ Channel เจ็ด aux สาม ของเราก็จะเป็นแบบนี้จะมีการเซตค่า หนึ่งเอาไว้แล้วเป็น Head Free Mode นะครับ เราก็ Copy ไปเลย Copy แล้วก็ Paste บรรทัดต่อมา แล้วก็มา edit ต่อว่าเอ่ออันนี้จะเป็นโหมด failsafe เอาสั้นๆนะครับ failsafe fail ย่อมาจาก failsafe แล้วก็ failsafe นี่ก็เอาเป็น switch S G แล้วกัน switch S G ก็กดตำแหน่ง position ไป แล้วก็เลื่อน switch ไปตำแหน่งที่ต้องการกด enter ตรงนี้ก็เป็น replace เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมา ก็จะได้ สอง โหมดที่อยู่ใน Channel สาม เหมือนกันแล้ว ทีนี้เราต้องการอีกโหมดโหมดหนึ่งก็คือโหมด anti gravity ทำเหมือนเดิม copy เลื่อนลงมาหนึ่งบรรทัด แล้วก็กด enter นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นปุ่ม นี่กด enter ค้าง copy แล้วก็เลื่อนลงมาหนึ่งบรรทัด แล้วก็กด enter นะ ก็จะได้อีกบรรทัดหนึ่งขึ้นมาเป็นบรรทัดใหม่ เสร็จแล้วก็เลือก edit edit อันนี้เป็น anti gravity นะครับ ก็พิมพ์ให้จำได้ว่า switch นี้คืออะไร source max เหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกที่ switch anti gravity เลือกเป็น switch อะไรดีนะ เอาเป็น switch E เหมือนกันแล้วกัน แต่ว่าเป็นตำแหน่งนี้เป็น switch E ตำแหน่งตรงตรงกลางนะครับ ส่วน multiplex เป็น replace เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราเอ่อ copy มา ทีนี้ก็มาตั้งค่าใน betaflight กันเลย เริ่มกันด้วยสับสวิตช์สับพอสับสวิตช์ ให้มันกลายเป็นตัวหนังสือตัวเล็กให้หมดก่อนนะครับ ก็คือยังไม่มีโหมดไหนถูกใช้งานนะ ทีนี้ เราจะตั้งค่าเริ่มจาก switch เรื่องของ head free เราจะตั้งค่าโหมด head free กันก่อน ก็สับ switch มาที่ตำแหน่ง head free นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter ค้าง กด edit แล้วก็มาที่ weight นะ กด enter ทีหนึ่งให้มันกระพริบ แล้วเราจะเปลี่ยนค่า weight ได้นะครับ เปลี่ยนค่า weight ได้ตรงนี้ ในการการเปลี่ยนค่า weight เนี่ยมันต้องมาดูที่หน้าจอ betaflight ด้วยแบบนี้นะครับ อ่า เห็นชัดแล้วนะครับ อันนี้คือ head free นะ อันนี้คือ head free mode ซึ่งเราเซตเป็น aux สามไว้แล้ว แล้วก็เราได้มีการเลือกเลือกค่า weight ที่วิทยุอยู่นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ขณะที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย ตัวขณะที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยไอตัวตำแหน่งสวิชใน betaflight จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลื่อนเป็นเก้าเลื่อนตรงผมเลื่อนลงมาต่ำกว่า แปดสิบห้า และ แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า เห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเลื่อนไปด้วย แล้วก็เลื่อนไอ้ตำแหน่งสวิชใน betaflight เนี่ยให้ไปตรงกับโซนสีเหลืองที่เราต้องการ ซึ่งตรงเนี้ย Head Free ผมเซตไว้เป็นตรงนี้นะเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนกด กดตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเข้าไปอยู่ในโซนที่เราต้องการนะ เข้าไปอยู่ในโซนที่เราต้องการแล้วก็โอเคจบ ก็มากด enter กด enter ที่วิทยุ ว่าเราต้องการให้ weight มันอยู่ตรงนี้นะ นั่นก็คือ head free ต่อไป โหมดต่อไปที่เราจะเซตกันก็คือ fail safe mode ก่อนอื่นสับ switch I S E ให้กลายเป็นตัวหนังสือตัวเล็กก่อนเพื่อกันความสับสนนะครับ แล้วก็โหมด fail safe mode แล้วก็สับ switch S G ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ให้กลายเป็นให้ตัวหนังสือมันกลายเป็นตัวหนา นั่นแสดงว่าโหมดนี้กำลังทำงานอยู่ แล้วกด edit กด edit เข้าไป เลื่อนมาที่ weight เหมือนเดิม ทีนี้ fail safe mode เราอยู่ตรงไหน fail safe mode เราอยู่ตรงนี้นะครับ โซนที่เราตั้งเป็น fail safe อยู่ตรงนี้ แต่ว่าตำแหน่ง switch ของเราอยู่ตรงนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดเลื่อน แล้วก็กดเลื่อน weight เนี่ย ขึ้นลงตามต้องการให้ไอ้ตำแหน่ง switch ใน betaflight มันเลื่อนเข้าไปอยู่ในโซนที่เราต้องการปั๊บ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 นะเลื่อนไปติดลบก็เลื่อนไป Weight ค่า weight เป็นติดลบก็ได้นะครับ เลื่อนไปไม่สนใจ สนแค่ว่าตำแหน่งสวิตช์ใน betaflight ต้องอยู่ในโซนสีเหลืองที่เราต้องการนะนั่นก็เสร็จแล้วสำหรับ failsafe ใน Taranis แล้วก็กด enter แล้วก็ออกไป แล้วก็ไปทำแบบนี้อีกอันทำเป็นไปไปทำแบบนี้กับโหมด anti gravity นะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมสับสวิตช์ S G ลงให้โหมด failsafe เนี่ย เลิกใช้งานไปก่อน แล้วก็สับสวิตช์ S E มาที่ตำแหน่ง anti gravity ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะ ก็ตัวหนังสือจะกลายเป็นตัวหนา แล้วก็กด edit กด edit ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกที่ weight enter ทีหนึ่งแล้วทีนี้เราก็เลื่อนเหมือนเดิม anti gravity คือบรรทัดไหน anti gravity ของเราคือบรรทัดนี้ aux สามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โซนที่เราต้องการคือโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนตำแหน่งสวิตช์ใน betaflight ไปยังโซนนี้ แล้วก็เลื่อนค่า weight ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตำแหน่งสวิตช์มันไปอยู่ในโซนสีเหลืองที่เราต้องการนะ ก็กด enter เรียบร้อยแล้วสำหรับค่าโหมด anti anti gravity เรียบร้อย ทีนี้ก็มาเช็คดู เมื่อเราไม่ได้สั่งโหมดไหนให้ทำงานเลย ไม่มีโหมดไหนเป็นตัวหนาเลย คือยังไม่มีโหมดไหนใช้งานเลย ตำแหน่งสวิตช์ใน betaflight จะต้องไม่อยู่ในแถบสีเหลืองใดๆเลยที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า เพราะทีนี้เราก็มาทดสอบกัน เราทดสอบสวิตช์โหมด อ่า เอาโหมดอะไรก่อน โหมด head free โหมด head free ก่อนนะโหมด head free แล้วก็สับสวิตช์ S E มาตำแหน่งที่เราทางตั้งไว้ให้มันทำงานก็คือตำแหน่งนี้ แล้วก็มาเช็คดูว่า aux สามเนี่ยใน head free เนี่ยสวิตช์ไปอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้ก็คือใช้ได้แล้ว ต่อไปเป็นโหมดอะไรดี โหมดเอ่อ fail safe โหมด fail safe switch S G S G ปุ๊บ มันก็จะมาตรงนี้นะครับ S G ตรงนี้ สังเกตว่าพอมันเนื่องจากมันอยู่ใน aux channel เดียวกัน เมื่อคุณเลื่อน fail safe มา ไอมันก็จะไม่ได้อยู่ในโหมด head free head free ละ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการให้มันทำงานทั้งสองอย่าง ยกตัวอย่างเช่น fail safe ด้วย แล้วก็ทำงานในโหมด head free ด้วยเนี่ย คุณก็ต้องเลื่อนไอ้แถบบาร์ตรงเนี้ยมา cover ตรงนี้ด้วย เพราะถ้าเกิดเมื่อคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ย คุณจะสามารถทำได้ทั้ง head free อย่างเดียว head free อย่างเดียวก็คือนี่ head free อย่างเดียว แล้วก็ head free ด้วย พร้อมกับ fail safe ด้วยนะทำทำได้ทั้งสอง option เลย ถ้าเกิดคุณต้องการให้ทำงาน สอง โหมดในเวลาเดียวกัน คุณก็ต้องเลือกแถบบาร์ให้มันมาซ้อนทับกันช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ซ้อนทับกันในอีกช่วงหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็มา test ในโหมดนี่โหมด anti gravity โหมด anti gravity แบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย fail safe เนี่ย Head free อาจจะมาอาจจะมาทับกับ anti gravity เพราะว่าเราบางทีเราอาจจะอยากให้ทำ head free ด้วยทำ anti gravity ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงดีในเมื่อมันมี failsafe มากั้นไว้ ถ้าเกิดเราขี้เกียจไม่ต้องการอย่าจริงๆ ควรจะปรับ head free ให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ failsafe เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างนอก แต่ว่าในเมื่อเราขี้เกียจปุ๊บ เราก็เพิ่มเนี่ยครับ add range เพิ่ม add range เพิ่มอีกอันหนึ่ง แล้วก็ head free จะมี สอง แถบด้วยกัน head free ตรงนี้กับ head free แถบนี้ แล้วเราก็เลือกตรงนี้เป็น aux สามเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะได้แล้วนะ แล้วก็จะสามารถทำ head free อย่างเดียวได้ แล้วก็ทำ head free ซึ่งอยู่ในโหมด anti anti gravity ได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะนี่ก็อึ๊บนี่อันนี้เป็น fail safe อันนี้เป็น head free อันนี้เป็น head free อย่างเดียว อันนี้เป็น head free กับ anti gravity ด้วย แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คุณก็สลับบาร์แถบบาร์ตรงเนี้ยให้มันตรงกับตามที่คุณต้องการนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามช่อง Fire D F P V ด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ